นำมาโลดทองนำมาโลดทองหากต้องจองร้านใด นี้บอกมาพอนะ เอาเวลาเข้ามาชิดในสัญญาณฮักจึงค่อยสดใสชัดเจน
และนี่คือสามสาวอินดี้อีสานที่ดังๆทั้งนั้นยากจะเห็นเธอสามคนมารวมตัวกันค่ะลำไยไหทองคำ อาร์มชุติมา และเนสกาแฟศรีนคร มารวมแบบนี้ได้เพราะว่ามาร้องเพลงนัดมาโลดนะคะอยู่ในภาพยนตร์ฮักเถิดเทิงค่ะก็ต้องเป็นแก๊งนี้แหละจับไมค์ซึ่งตามบทเนี่ยสาวๆเขาแสดงค่ะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอีสานเจ้าของเพลงนะคะ เห็นสนุกสนานแบบนี้ที่จริงแล้วขาดสาวใต้หนึ่งเดียวไปอีกคนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะก็จะครบทีมค่ะถ้าเธอมานะคะก็นับว่าเป็นบทบาทการแสดงอีกครั้งหนึ่งของนักร้องสายลูกทุ่งอินดี้และเพราะเป็นคนดังค่ะความยากจึงไม่ได้อยู่ที่บทนะคะอยู่ที่คิวถ่ายทำคุณผู้ชมกว่าจะตรงกันได้ไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่าโปรเจกต์นี้เขาถ่ายก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดช่วงนั้นแต่ละคนฮอตมากมีคิวร้องเพลงกันแทบไม่เว้นวันค่ะ
ใจค่ะที่ได้มาเจอพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะเพราะว่าจริงๆก็จะส่วนมากจะรู้จักกันอยู่แล้วนะว่าเป็นเหมือนวงการอินดี้ด้วยกันนะคะจริงๆแล้วเราก็สวนทางกันบ่อยไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกันก็ถือว่าการมาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เราได้มาทำงานร่วมกันด้วยแล้วก็มาคุยกันด้วยมาเมาท์มอยกันด้วยค่ะสนุกมากค่ะบรรยากาศในกอง
รู้สึกว่ากว่าจะได้มารวมตัวกันแต่แต่แต่ละคนนะคะด้วยความแบบว่าเราเรามีงานกันทุกวันเต็มเดือนอย่างเงี้ยเราก็เจียดเวลาแบบแทบจะมาหากันคือน้อยมากก็คือกว่าจะได้คิวมาเจอกันคือแบบมันยากมากๆสำหรับการการการถ่ายหนังฮักเถิดเทิงในครั้งนี้นะคะด้วยส่วนตัวหนูในช่วงที่แบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มมีเพลงบ่ต้องการเสียใจที่คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ในช่วงวิ่งงานอย่างเงี้ยก็ทำให้สามารถมามามาถ่ายได้แค่แบบ แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะได้เจอทุกคนก็ก็ไม่ได้เจอทุกคนหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ฝ่ายชายกันบ้างนะคะฝ่ายชายเนี่ยเป็นเพื่อนซีหน้าเดิมค่ะมาจากหนังเรื่องก่อนมีก้องห้วยไร่เบิ้ลปทุมราชและแซ็คชุมแพแฟนลูกทุ่งที่ติดตามน่าจะยังพอจำบทฮาๆนะคะจากหนังฮักแพงกับออนซอนเดย์ได้นักร้องทั้งสามคนเขานำแสดงค่ะตอนนั้นก็ทำเงินได้น่าพอใจนะคะอย่างออนซอนเดย์เนี่ยมีรายได้ทั่วประเทศเจ็ดสิบล้านบาทจูงใจให้เบิ้ลปทุมราชลงทุนต่อค่ะร่วมกับค่ายหนังใหญ่สร้างฮักเถิดเทิงให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งของคนลูกทุ่งอินดี้ที่ได้ฉายกันปีต่อปีค่ะท่ามกลางกระแสดราม่าก็มีการพุ่งเป้าไปที่เบิ้ลปทุมราชนะคะถูกถามเรื่องหนังน้อยกว่าประเด็นส่วนตัวทำให้ต้องเคลียร์ละค่ะกรณีที่ไปถูกจับโยงนะคะว่าเป็นนักร้องรุ่นลูกที่ก๊อตจักรพันธ์โพสต์อินสตาแกรมถามหามารยาทหลังเคยไปออกรายการหนึ่งด้วยกันมา ผ่านมาเกือบสองสัปดาห์ยังต้องตอบคำถามเดิมว่าเคลียร์จบไหมเจ้าตัวก็เลยชี้แจงนะคะว่าคงเป็นความเข้าใจผิดจากการสื่อสารและมาจากโซเชียลที่ไม่ชัดเจนจนเกิดกระแสด้านลบขึ้นมาค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นตัวเราครับไม่ได้ว่าตัวเราแต่ว่าผมแค่ไปเห็นคอมเมนต์ที่มาโยงหาเราแล้วก็ยิ่งยิ่งปัจจุบันจริงๆพวกเบิ้ลขอพูดอย่างหนึ่งนะครับเบิ้ลรักทุกคนแล้วก็รักทีมงานนักข่าวทุกคนที่เพราะว่าผมส่วนใหญ่เป็นพี่น้องทั้งนั้นเพราะฉะนั้นข่าวแต่ละข่าวที่ออกไปเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตั้งใจอยากให้ให้เคลียร์หรือว่าอยากให้คนอยากอ่านเฉยๆถ้าเกิดว่าโพสต์หัวข่าวอยากให้คนอ่านเฉยๆเนี่ยผมก็จะโดนด่าแน่นอนโดนด่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าผมเป็นเด็กใช่ไหมครับข่าวออกมาถ้าผมเป็นไม่ใช่แค่พี่ก๊อตถ้าเป็นกับผู้ใหญ่หลายๆคนที่ผมแบบคนไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ที่ไปที่มาของเราเราไปเขียนข่าวว่าเบิ้ลออกมายอมรับกับคนนั้นคนนี้มันก็จะกลายเป็นว่าผมต้องโดนด่าแน่นอนผมผมไม่โทษใครทั้งสิ้นเนาะเพราะว่าอย่างแรกคือมันเป็นการสื่อสารทางโซเชียลมันไม่มีน้ำหนักมันไม่มีอารมณ์เราอาจจะไม่รับรู้ที่ไปที่มาเราอาจจะสื่อสารกันแล้วก็โยงมาด่ากันไปด่ากันมาแต่สำหรับผมเองผมอยากให้ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันไม่มีใครมาก่อนไม่มีใครมาหลังเสียงเพลงคือครอบครัวอย่างเบิ้ลเองเคารพท่านเหมือนครูคนหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับขอบอกให้รู้ว่าเบิ้ลเองก็รักแฟนคลับทุกคน
อายเป็นห่วงดอกคำแพงน้องลาก็สิเริ่มเริ่มอยู่หันลาน่ารักปานนี้
การพลิกบทบาทจากนักร้องสู่เจ้าของค่ายหนังนับว่าต่อยอดจากสิ่งที่เบิ้ล ปทุมราชสนใจงานเบื้องหลังค่ะแนวโน้มตอนนี้ยังเป็นไปทางบวกนะคะเพราะว่ากระแสตอบรับจากแฟนเพลงยังเหนียวแน่นและใช้ประโยชน์จากช่องทางโซเชียลซึ่งเบิ้ล ปทุมราชคอยอัปเดตเองด้วยนะคะแบ่งเวลาว่างจากคอนเสิร์ตมาทำงานด้านนี้ค่ะ เรื่องต่อไปที่จะลงทุนคงจะเปลี่ยนแนวแต่อาจจะต้องศึกษาตลาดหนังเพิ่มเพราะว่าก็ถือเป็นมือใหม่ของวงการค่ะ